สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกครั้งนะครับ ช่อง Fit Variety พี่แดงจะสรรหาเกมหรือเรื่องสนุกสนุกเรื่องวาไรตี้ทั้งหลายนะครับ ก็มานำเสนอให้ยังไงถ้าน้องๆ หรือเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ของช่องพี่แดงด้วยนะครับ เผื่อเราจะได้มีกลเม็ดเด็ดพรายเทคนิคต่างๆ มานำเสนอเพื่อนได้นะครับ วันนี้เนี่ยพี่แดงก็จะนำของเล่นนะครับ อีกแล้วแต่เป็นของเล่นจากกระดาษนะครับ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าปืนกระดาษนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นปืนจริง ๆ ที่เราเอามายิงกันนะครับ เป็นกระดาษเนี่ยแต่มันทำเสียงดังได้เหมือนปืนนะครับ วิธีการที่สมัยของพี่แดงตอนเด็กๆนั้นเนี่ยปืนกระดาษมันจะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ต้องเอามาลูดอยู่ตรงจักแร้นะครับลูดเสร็จแล้วเราก็เอามาเหวี่ยง มันก็จะดังปั้งนะครับ แต่ตอบตามตรงว่าจริงๆไอ้วิธีพับแบบนั้นเนี่ยเล่นกันจนปวดมือเลยครับ เพราะมันต้องใช้แรงในการเหวี่ยงค่อนข้างเยอะ แล้วพอเหวี่ยงไปสัก10 ครั้งเนี่ยก็เริ่มแขนก็เริ่มล้าแล้วนะครับ ตอนนี้มันมีวิธีพับอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ต้องใช้แรงเหวี่ยงเยอะขนาดนั้น แล้วเสียงดังกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลูดจักแร้ให้มันเหม็นด้วยนะครับ ก็คือพับง่ายๆเป็นแค่นี้เองครับ เป็นกระดาษพับง่ายๆเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะรูปแบบการจับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่แดงลองทำให้ดูนะครับได้ยินเสียงไหมเสียงดังเหมือนกันนะครับ พี่แดงจะทำไว้2แบบ การพับมันจะมี2แบบพับง่ายๆไอ้แบบนี้ก็ A4 เอากระดาษใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องเอากระดาษใหม่เสียดายอันนี้ก็เป็น A4 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นแนวทรงยาวหน่อยซึ่งวิธีเล่นก็คล้ายๆกันครับ แล้วก็จับเอาไว้แล้วก็เหวี่ยง โดยให้ลมเข้าไปในช่องนี้ พอลมเข้าปุ๊บตัวเนี้ยมันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ เปิดขึ้นแบบนี้ มันก็จะเกิดเสียงดังนะครับเมื่อกี้ slow motion เดี๋ยวลองอันนี้ลองดูอีกสักรอบ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับมันใช้แรงเหวี่ยงน้อยกว่าแบบสามเหลี่ยมรูดจักแร้เยอะเลยครับลองดูนะครับอยู่ที่ในห้องเงียบๆเล่นกันกับเพื่อนนี่ตกใจใช้ได้นะครับ ทั้งสองแบบทั้งแบบสั้นแบบยาวเดี๋ยวพี่แดงจะมาสอนกันนะครับ ซึ่งทำง่ายๆใช้กระดาษ A4 นะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เร่งเสียงแต่อย่างใด เสียงตามนี้เลย อ่า
ครับคราวนี้พี่แดงก็จะมาสอนทำปืนกระดาษนะครับ
ครับผมเดี๋ยวมาสอนกันครับ
วิธีการพับง่ายๆมาก เดี๋ยวเรามาลองตัวเล็กก่อนตัวสั้นนะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราเตรียมกระดาษ A4 ใช้แล้วนะครับ ของพี่แดงก็ใช้แล้วทั้งนั้น โอ้โห อะไรเนี่ย เป็นกระดาษสมัยเรียนนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราเรียนมาได้ เอา วิธีการง่ายๆครับ เตรียมกระดาษ A4 หลังจากนั้นให้เราพับ นะครับ พับขึ้น มาแบบนี้ ความหนาของกระดาษสักประมาณ1นิ้วครับ ประมาณ1นิ้ว ประมาณเอาครับ ไม่ต้องซีเรียสกับมัน พับขึ้นมาแบบนี้ <coughs> แล้วก็พับขึ้นมา ทบมาเรื่อยๆนะครับ ทบมาเรื่อยๆ เนี่ย มันจะได้ประมาณความหนาประมาณ1นิ้วนะครับ แบบนี้ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับมาด้านหลัง นะครับ แล้วก็พับลงไปครึ่งหนึ่งเลย พับลงไปครึ่งหนึ่งครับ กระดาษมันจะหนาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะ พับตรงกลางได้ยากหน่อย พับครึ่งหนึ่งธรรมดาเลยครับ อันนี้มันจะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ วิธีการเล่นก็คือ ให้เราถือลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จับสองนี้ ดันมันกลับไป ดันมันกลับไปอย่างนี้นะครับ ดันมันกลับไปนะ กลับไปจนข้างล่างเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ ผมดันอย่างนี้นะ พี่ดันอย่างนี้นะ ดันอย่างนี้ จะเห็นว่าข้างล่างนี่มันเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ เราจะเอามือเนี่ยจับเฉพาะตรงส่วนตรงนี้ด้านปลาย ด้านปลาย จับอย่างนี้ นะครับ นี่จับอย่างนี้ อย่าไปหนีบไอ้กระดาษข้างล่างล่ะ เพราะกระดาษข้างล่างเนี่ยเราจะต้องทำเพื่อให้มันออกมาได้อย่างนี้ ออกมาได้อย่างนี้ นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เราพับจนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้น เราก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็พับครึ่ง ปึ้ง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะ เราจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดัน ดันให้มันโป่งออกอย่างเงี้ยครับ ดันให้มันโป่งออก สังเกตด้านนี้ เราดันเพียงแค่ให้เรามีที่จับอยู่ตรงนี้ก็พอ ให้เรามีที่จับอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะขยับได้ เพียงแค่นี้เองครับ เวลาเล่นเนี่ยให้เราจับลักษณะแบบนี้ แล้วก็ <coughs> เหวี่ยงให้ลมมันเข้ารูตรงนี้ พอลมมันเข้าปุ๊บมันก็จะดีดตัวเองออก ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็ดังปั้ง เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เป็นอันตัวเล็กก็ทำแค่นี้เองครับ เสร็จแล้ว ง่ายชะมัดเลย เอาล่ะ ตัวโตล่ะ ตัวโต ตัวโตเนี่ยจะเป็นแนวยาวแบบนี้ นะครับ ความดังของเสียงก็ใกล้เคียงกัน เตรียมกระดาษ A4 มาอีกแล้ว นะครับ คราวนี้เราพับแนวยาวครับ พับแนวยาวก็คือ พับครึ่ง พับครึ่ง นะครับครึ่งพอดีไม่พอดีบ้างก็ไม่เป็นไรครับ พับครึ่ง กางออกมานะครับ เราพับ เราจะเห็นรอยตรงกลางที่เราพับเมื่อสักครู่นะครับเราก็พับเลย ปึ๊บ นะครับก็ได้แบบนี้ <coughs> พับครึ่งมาเสร็จเราพับลงไปครึ่งหนึ่งครับ พับลงไปครึ่งหนึ่ง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ <coughs> เราก็พับทบลงไปอีกครับ แล้วก็ทบลงไปอีก มันก็จะได้แบบนี้ เอาใหม่นะครับช้าๆเราพับกระดาษครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อให้เกิดรอยตรงกลางแล้วเราก็พับครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่ง แบบนี้ นะครับหลังจากนั้นก็ทบลงไป แล้วก็ทบลงไปอีก เป็นอันเรียบร้อยแล้วเราก็กลับด้าน เหมือนเดิมครับพับครึ่งหนึ่งเลยตรงกลาง มันกระดาษมันจะหนานิดนึงมันจะยากตรงกระดาษหนานะครับ พับครึ่งหนึ่งตรงกลางเลย ปึ๊บ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการเล่นคล้ายๆกันก็คือ ดันครับ ดันตรงเราจับตรงนี้นะ แล้วก็ดันให้มันโป่ง ดันให้มันโป่งแบบนี้ โป่งปุ๊บแล้วเราจะเห็นที่จับของมันอยู่ตรงนี้ เราจะจับตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องขยับได้ มันต้องขยับได้นะครับเอาใหม่นะ จับตรงนี้นะครับแล้วก็ดัน ตรงนี้ จนกระทั่ง มันมีที่ให้เราจับก็คือตรงนี้ พอมีที่ให้เราจับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเวลาเราจับเราก็จับตรงนี้เพราะว่าเราจะต้อง ทำการขยับ เพื่อให้ลมมันเข้าไปในรูนี้ใช่ไหมครับมันถึงจะปั้งออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่า2อันที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้จะดัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ไหม
2 อัน2 รายการใหม่ๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูตัวเล็กกันก่อน
ครับ สักครู่ครับ
นะครับ ปึ๊บ จับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้เพื่อให้ลมเข้าด้านหน้านะครับแล้วเราก็ลองเวียง หนีบแรงไปโทษทีครับเอาใหม่ ดังแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ เหมือนกันครับทำให้มันโป่งขึ้นมา เราก็จะเกิดช่องตรงกลางนะครับ ช่องตรงกลางแล้วเราก็เวียงเลย
อย่างนี้เหมือนกันหนูจับถูกยัง
เรียบร้อยนะครับไปลองเล่นกันนะครับ
จับอย่างนี้นะ จูเนียร์จับถูกยัง
ประมาณเล็กนิดเดียว
แต่เราต้องจับแน่นๆใช่ไหมแล้วก็อย่าพึ่งดีดพร้อมกันยังพร้อมเลยทีเดียว 1 2 3
หนึ่ง
โอ้โห ดังดีจังเลย
3 ปั้งเลย
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
จับใหม่ อย่างนั้นก็ได้คอปเตอร์ใช้วิธีจับแบบนี้ก็ได้นะครับจูเนียร์ทำได้ไหม
ก็นี่ไง
นี่ไง
จะทำได้
นี่เอาอย่างนี้
เตรียมตัวเดี๋ยวทำพร้อมกันก็ได
ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้
้ ทันทันทัน
ผิดทางจับผิดทาง
วันทูเตรียมตัว <laughs>
มันจะต้องมีลมเข้าตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรอพีเตอร์ก่อน เอามือจับ
ยากไหมลูก
ได้ไหม พร้อมกันยัง one two
หนึ่ งสอง
<laughs>
บีบแน่น
โอเค
คราวนี้จะเป็นการทำเดี่ยวๆนะครับ
โอ้โหไม่ดังเหมือนครั้งแรกเลยอะครับ
ไม่ผิดด้านนะ
โอเคดังอยู่
โอ้โห
หมดแล้ว